เบิกทาง explorer วัฒนธรรมที่หลากหลายบนโลกใบนี้ พวกเราค้นหาค้นพบ หรือเดินทางไปครบหมดทุกที่แล้วหรือยัง การเดินทางคือการเปิดประตูสู่การเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ตอนนี้รถเสียหายแล้วครับ
คุณตัวนะพี่
โอเคไหม
ยกขึ้นกับเรียบ
ถือว่าเราขับช้าแล้วนะ
ช้านะ ถ้าแรงอ่ะ ตก
ว่าเอาเงินนี้ไปซื้อตัวนี้มาก็ซื้อมาได้ต้องเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆมาพอจะใช้งานได้ตาย
เขาจะเอาเงิน 4,000 ค่าวัวเขาครับ ก็ประมาณ 20,000 หยวนเอ้ย20,000 บาท นี่คือสภาพรถเบอร์ 7ที่ผมขับ แล้วก็ชนวัวเมื่อวานเนี่ยครับ ดูชัดๆเย็บกี่เข็ม
8 เข็ม
8 เข็ม ตากี่เข็ม
2 3 4เอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8
อันนี้คือ แผ่นหน้าว่าหน้าแตกหรือไม่
ทิเบตหลังคาโลกโคตรฮาเลย
คืนนี้ท่าทางจะมีระบำแกะแน่นอนครับสำหรับคืนนี้ ป้าเขา ปีเฟรม
อะไรเหรอ
เพราะว่ามันไม่มีความร้อนอะไรมากนี่มันเป็นชั่วโมงของป้า
โอเค 请请请，ขอเรียนเชิญค่ะ
ยอดมากนะครับเข้ามา มีเวทีสุอยู่ตรงหน้านะฮะโอ้โหแล้วช่างภาพของเรานี่สุดยอดกว่าตอนนี้พิ้วแล้ว
ช่างภาพของเราครับ
ช่างภาพเหนื่อย หิว ร้อนแล้วค่ะ หิว ก็กินหมดจะมา ต้องรอดินเนอร์กับท่านประธานอีซูซุด้วย เดี๋ยวต๊อกขึ้นเวทีเลยครับเดี๋ยวดินเนอร์นี้ยกให้เวทีนี้พี่ต๊อกเลย
โอ้
ก็คือเขาไม่แยกแยะเหมือนกองหนังครับกองสารคดีก็คือ ดารานักแสดงทีมงานนั่งด้วยกันหมดเขานั่งอยู่นู่นเรานั่งอยู่นี่
โอ
น้ำพริก
อันนี้
้
หนุ่ม
คืออะไรน้ำพริกหนุ่มครับ
นี่น้ำพริกหนุ่มครับผม
น้ำพริกหนุ่ม
หนุ่มสอนรามกับหนุ่มกรรชัย
อย่างนี้ของเรานี้เราต้องแบบว่า ทุยติเชีย แปลว่าขอบคุณมากครับ
โอเค
ภาษาทิเบต
ถุย
ทุยติเชีย
หมกวุ้นเส้น เป็นไงครับอาหารถูกปากไหมครับเจ๊
โอ้โห คือถ่ายรูปไปนะเพื่อว่าวันไหนต้องกินมาม่าอีกเจ้ารูปมาดูแล้วให้น้ำลายยืดเล่นๆ
พวกผมเห็นอาหารโต๊ะนี้แล้วครับ คิดถึงสภาพวันข้างหน้าไม่รู้ว่าจะมีอย่างนี้หรือไม่ เอาวันนี้ให้เต็มที่ที่สุดเพราะวันข้างหน้าพวกผมว่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตพวกผม ในการแบบจะกินข้าวลิงหรือซื้อขนมข้างทางกินใช่ไหมครับพี่โจ
แล้วทำไมต้องโยนมาวะ
เอาวันนี้ให้เต็มที่ให้ดีที่สุดกินให้อิ่ม วันข้างหน้าค่อยว่ากัน เจออยู่ไหนพี่
เนี่ยอยู่ในรถ08
<laughs> ตอนนี้กองคาราวานพร้อมจะออกแล้วครับไป
มีปะ
ไม่มี ตอนนี้ผมก็ กลับมากลายมาเป็นผู้โดยสารครับเพราะว่า ต้องมาอาศัยรถเบอร์ 8 ครับ รถของ ทีม Isuzu ครับที่มาคอย service กับ ทีมคาราวานชุดนี้ครับ ก็มีพี่ท็อปกับพี่เอเป็นผู้ขับ
สวัสดีครับ ผมเอกครับ
นี่พี่เอ นี่พี่ท็อป
สวัสดีครับ
ก็ ทางนี้ คงถึงเอเวอเรสต์ครับ <laughs> อย่างปลอดภัย
แน่นอน แน่นอน
สู้ๆติดตามนะสู้ๆ200
นี่200 กว่าโลเอง
โล
207ถ้าถ่ายข้ามหลายพี่ต้องพี่เออยู่นะพี่
ยาลูยาลู
ยารูใครจะไปก่อนก็ปล่อยเข้าไป
ถูกต้องครับ เราดูวิว เชิญ
และนี่คือสายน้ำยารูแม่น้ำยารูครับซึ่งไหลไปบรรจบ เป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำคงคาครับตรงนี้ ยาวเข้าผ่าเข้าอินเดียเลย
สวยมาก
สวยจริง แม่น้ำลาวูเนี่ยถ้าใครไม่มาดูนะจะเสียดาย <laughs> เมื่อกี้กองคาราวานเขาจะไปเรื่อยๆครับเขาจะหาจุด point สวยงามแบบอย่างเราไม่ได้ อย่างเราเนี่ยจะหาจุดสวยงาม ง่ายเพราะเราจอดถ่ายรูปเรามีอารมณ์สุนทรี
กลับรถเหรอ เอากล้องเหรอ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเมืองลาซีดแล้วนะครับ นาซีด ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของทิเบตครับ รองจากลาซา สวัสดีครับ ไกด์เพิ่งบอกครับวัดนี้คือ วัดที่องค์ดาไลลามะองค์แรกครับของทิเบตครับสร้างขึ้นครับวัดนี้
The day that the Buddha born.
Oh, no. Buddha. This term all used to the shape of the lotus flower. Okay? 4 in here, others always 4, then 3, because we need a 7. Each, everywhere we have a 7, 7. This clean water we often present Buddha
อะไรไม่ให้ถ่ายครับเขาไม่ให้ถ่าย
ยังจะถ่ายอีก
7,500 นะ
7,500
7,500 บาทนะครับเดี๋ยวเก็บด่วนๆนะ
7,500
ค่าตัวพี่ก็ 7,000 พอดีฮะ เดี๋ยวต้องยืมอีก500
หมดค่าตัวพอดีถ้าถ่ายแค่เห็น
เขายึดกล้องครับ
เขายึดกล้อง เจ็บ สวยไหม
สวยมาก
เขาไม่ให้ถ่ายข้างในใช่ไหม เป็นไงข้างในเขาไม่ให้ถ่าย
ก้าว
ฮะ
โชกุนถามว่าเดินรอบ3รอบเดินกี่ก้าว
เป็นไงโชกุนสวยไหม
สูงมากองค์พระสูงมากใหญ่มากครับฐานจากฐานถึงข้างบนนี้40 เมตรพี่
ถ้าถ่ายก็เอาเท่าไหร่
ถ้าถ่ายเขาก็เอาแบบ
75 หยวน
แพงๆเขาบอก แพงๆลองดูพี่อยากรู้ลองดู
ไม่เป็นไรผมถ่ายให้คุณเห็นแล้ว
รักไก่ถ่าย
อันนี้เขาห้ามถ่ายไหมครับพี่โจ้
พี่ฮะ ข้างในเนี่ยมันห้ามถ่ายแต่ว่ามันมีตากล้องหนึ่งมันไม่ยอมฟัง มันก็บอกว่าถ่ายไม่ได้แต่มันก็ยัง record อยู่ตลอดเวลา ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไอ้นี่ใช่ไหม
ถ้าโดน 75ถ้าโดนจับได้ 1,500
ไม่หานนะโอ้โห ชนวัวก็ไปทีนึงละ แล้วจะเอานี้อีกมึงสวยซ้ำซาก
So actually blessings in the Buddhism, what means blessing is the if I always do the negative action, I
เขาห้ามถ่ายแอบถ่าย
ไกด์บอกว่าเราจะสามารถเห็นได้ ตลอดทั้งแนวเลยค่ะจากการถ่ายภาพตรงนี้
อ๋อ อ๋อสวยสุดแล้ว
ใช่แต่ขอแนะนำเมื่อกี้ลองนะคะต้องขึ้นบันไดไปตรงนี้
โจ้หลบเขาบอกให้ขึ้นบันไดตรงนี้ เนี่ยขึ้นบันไดตรงนี้สวยสุด
แล้วลองดูเห็นหมด
เห็นหมด เท่าไหร่
น้ำมัน-20
คือมันจะต่างจากน้ำมันบ้านเรายังไง
เต็มถังก็คือใช้สำหรับอุณหภูมิที่ มี
ความ
อากาศความเย็นที่ติดลบ
อ๋อ
นะครับ
เออฟูฟู
โอ้
ฟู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 
How much?
ฟู
ครับ ไม่มีมันไม่มี-10
มันจะมี0กับ20ครับ ต้องเติมลบ20ครับถึงจะใช้ได้เพราะว่าขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับอากาศมันจะลบ แล้วน้ำมันมันจะกลายเป็นน้ำแข็งครับ มันก็เลยต้องเติมลบ20ครับ ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงด่านติงลี่ครับอีก100กิโลก็จะถึงเบสแคมป์เอเวอเรสต์แล้วครับ
เราต้องผ่านด่านที่ติงลี่ไปก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังทำ เรื่องซื้อ ticket เข้าไปนะครับ แล้วก็ต้องผ่านด่านที่ติงลี่เข้านะครับ ตอนนี้ขบวนก็อยู่ระหว่างรอนะครับ ประสานงานกับเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือเมืองของติงลี่นะครับ ติงลี่ที่เขา
ไม่ใช่ติงลี่ในหนังนะ
<laughs> เป็นติงลี่ชื่อคล้ายๆกันนะครับ ออกเสียงคล้ายๆกัน
อันนี้ก็มาขายฟอสซิลอ่ะ
ใช่ครับฟอสซิลก็คือเขาขายกัน 20 หยวนนะครับ ก็ประมาณ100 บาทนะครับ เขาบอกว่าจะหาขุดได้บนภูเขานู้นนะฮะเห็นไหมครับภูเขา นั่นแหละครับเขาบอกขุดเองก็ได้นะครับ แต่พี่โน่นะครับของเราเนี่ยได้ซื้อไปแล้วนะครับเขาบอกว่าเป็นฟอสซิลของแท้นะครับ แล้วก็สามารถเอากลับบ้านได้โดยเดินทางด้วยรถยนต์นะครับ แต่ถ้าเกิดเอาขึ้นเครื่องเนี่ยอาจจะโดนค้นนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ อาจจะต้องโดนยึดนะครับที่สนามบินนะครับ
อ๋อ
ครับผม
จำไว้นะถ้ามาซื้อฟอสซิลที่นี่ก็ระวัง โดนปรับจับด้วยอีกต่างหากถ้านั่งเครื่องบินกลับแต่เรานั่งรถซื้อไปแล้ว2ชิ้น จะรอได้ไหมพี่เอ๋ผมว่า โอ้ย โอเคครับอะไรครับ ตอนนี้ เราก็เริ่มเห็นยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วครับตรงนู้นครับ อีกไม่ไกล เราก็จะได้ถึง base camp แล้วครับ โอ้ยเพื่อนไม่หนาวอ่ะ
หนาว
โอ้ย
ถือก่อน
อีกไม่ไกลครับเราก็จะถึง base camp ละ ข้างหน้าน่ะ นี่คือ <coughs> ทะเลภูเขา <coughs> ทะเลภูเขาน้ำแข็ง บนยอดเอเวอเรสต์ครับ
มัน
ฮะ
หนาวสวย
คิดว่ากี่องศาตอนนี้
ตอนนี้เหรอ น่าสักใกล้ๆติดลบแล้วล่ะ ติดลบอ่ะ
เพราะว่ามันยอดหิมะแล้วตอนนี้ โอ้โห เป็นอุโมงค์ที่น่ารักมากเลย
ไป09นะครับ 09ที่ด้วย
อาจารย์เลย เอ๊ะว่าไงลูกอยากกินขนม ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายก่อนแล้ว ว่าไงลูก
ฮัลโหล ฮัลโหลด้วยเหรอ
ฮัลโหลบ๊ายบายลูกไป บ๊ายบายก่อนไป พี่เดี๋ยวมันวิ่งเข้าท้องรถไปก่อน
ไปไปไป
บ๊ายบาย ออกไปลูก บ๊ายบาย เอ
เอาลุยไปลุยไปแล้วเข้าตรงนี้ก่อนนะ
โอเค ตอนนี้ทีมช่างอีซูซุก็ต้องไปช่วยรถ ที่อยู่ในร่วมคาราวานด้วยกันนะครับเพราะว่ามาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันครับ สุดยอด รถเขายางรั่ว
นะครับ
เออ
ข้ามสะพาน นี่ด่านเหรอ ด่านเป็นไปปะ
ก็คือ มาถึงด่านอีกด่านหนึ่งครับก็คือเราต้องเอาพาสปอร์ตเนี่ยไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่เขาถึงจะให้เราผ่าเข้าไปในเขตนี้ได้ เป็นไง
จะมาดูดกัญชาที่ตรงชายแดนทิเบตครับ อยากรู้งานอยากรู้ว่าแม่งคนจีนมันจะขนาดไหน ที่เขาขู่ว่าติดคุกติดคุกประหารประหารน่ะมันก็ผ่านมาหลายด่านแล้ว
โอเค
มันก็รอดมาเรื่อยเนี่ยผมกับเพื่อนผม
หลังคาโลก
หลังคาโลกเราจะเป็นตำนาน โอเค
เจ๊บ่นเจ๊บ่นเจ๊บ่น
เจ๊
ป๊อปบ่นอะไรไม่รู้
เจ๊ปั๊บ เจ๊ปั๊บบ่นอะไร
Oh yeah baby Oh yeah Oh yeah Oh yeah baby Oh yes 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 Oh yeah baby
มันเป็นยังไงทางเนี่ย
มันเป็นการขับของ partner ของเราคนหนึ่งนะคะเราคิดว่าจะมี orgasm บนรถแล้วเนี่ยแต่ไม่ใช่เราแต่คนขับรถเองอะเราก็เกณฑ์นั่งมองอยู่ดู คือจะขึ้นไปข้างบนเอเวอเรสต์แล้วนะตอนนี้ฉันก็จะขึ้นไปแล้วไปกอดทุกคนว่าแบบ พระเจ้าช่วยทำถึงแล้ว คนแรกในสกุลเลยนะคะเนี่ยมาถึงตรงนี้ นอน อยู่มันแบบถึงสุดๆโลกเดี๋ยวจะนอน
ตอนนี้แดดแรงมาก ฮะ
ไปแล้วไง
เขามาขอขนมเหรอ
ให้ไปแล้วเมื่อกี้ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้
บน ความสวยมันต้อง เด็ดไว้ด้วยความเจ็บปวดนะ
มันใช่ไหมเนี่ย มันใช่
หน้าตาไม่ดีถ่ายแย่
ตอนนี้ก็คือรอเวลาครับ รอเวลาที่จะผ่านด่าน
เราก็โดดเนินข้ามเดินจับ
ใช่ ไอการที่เราขับถนนผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะ ใครที่เป็นโรคไส้เลื่อนเนี่ยไม่ควรผ่านถนนเส้นนี้โดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าอันตรายต่อท่านเป็นอย่างยิ่ง
รถอย่างเงี้ย มันจะสู้ไหวไหมอีซูสู้ไหวไหม
ก็ครึ่งทางแล้วครับที่มาเนี่ยครับ
เด็กๆ
ครึ่งทางครับ
เอาไว้ชิว
ชิว
ชิวๆบอกคนขับไหวหรือเปล่า
คนขับไหวหรือเปล่าใช่ไหม
หลายๆคนที่ขับมาก็ต้องการกลับไปที่จะจองมาเจ้าของทั้งนั้นเลย
ผมจองเบอร์เก็ตกันแล้วกัน ขายตามสภาพ
เดี๋ยวผมจะไป ปลุกให้ครับ
โอ้โหเดี๋ยวเราจะกลับไปปลุกเบอร์7ให้ฟื้นกลับไปแล้วก็กลับคืนสู่ บ้านเกิดตัวเองครับตอนนี้เบอร์7นอนอยู่ที่ลาซา ให้น้องเขาคนเดียว just only เอา โอ้เขาก็อุ้มลูกมาเนาะอุ้มลูกมาเอาขนมเอาลูก หมดแล้ว หมดแล้วไม่มีละ ไม่มีไอ้ตัวอะไรเนี่ย ฮะ แมว
ความทรหดของช่วงล่าง สั่นดิ๊ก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 
ตอนนี้กองคาราวานก็ได้มาถึง base camp เอเวอเรสต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่ง เป็นจุดมุ่งหมายของพวกเขาที่พวกเขาทำสำเร็จและก็เป็นความสามารถของทีมอีซูซุครับที่สามารถนำรถมาถึง base camp เอเวอเรสต์ได้เป็นชุดแรกของประเทศไทยครับ
ช่วยไม่ไหวหมอก็จะเป็นลมอยู่
เค จอด ฮึบ ยินดีด้วยนะครับพี่ใจที่พาลูกทีมมาถึง
ครับผมก็ยินดีเหมือนกันครับที่ทุกคันได้มาถึงเอเวอเรสต์ได้สำเร็จ
อย่างปลอดภัยทุกคน
อย่างปลอดภัยทุกคนและรถยนต์เราก็พามาถึงจุดนี้ด้วยนะครับ
โอ้โห สุดยอดนี่คืออีซูซุ โอ้ สุดยอดเลย
แม่ดูไหม
ฮะ
แม่เห็นยัง วันนี้ที่ลูกมา ห่างจากแม่1 เดือนเต็มๆเนี่ยเดือนกว่าๆเนี่ย เพื่อสิ่งนี้แม่ และเพื่อพ่อหลวงของเรา ผมรักแม่ครับ
ยินดีด้วยนะอันนี้ โอ้ย ยังไงผมก็มาถึงกับทีมอีซูซุแล้วก็ทีมนักแสดงครับ และนี่ก็เป็นความสำเร็จของพวกเราครับเนิ่นเขามีความสำเร็จแล้ว
ทุกคนทีมกล้องมาหมดเลย
<laughs>
พี่น้อง อดทนอีกแป๊บนึงนะครับตอนนี้ฟ้าเดี๋ยวกำลังจะเปิดเดี๋ยวเราจะได้ภาพที่ไฮไลท์มากพี่โน่ อดทนอีกนิดนึงทุกคน
ทางที่เดินมีหมื่นพัน เอาความฝันไปต่อเติมก่อนถึงฝันต้องมีเริ่มเบิกทางใจสู่วันนั้นลองเปิดใจเปิดตาเดินตามหาความฝันมีปัญหาให้ข้ามมันคว้าความฝันให้ได้มาไปเปิดดินเปิดฟ้าไปตามหาวันนั้นคนพันนี้ไม่เคยหวั่นคนเบิกฝันคนเบิกทาง
นิ้วเท้าของเรามันยังชี้ไปข้างหน้าจะสุขหรือทุกข์ก็เอาใจเขาว่าเบิกทางใหม่ๆที่มันดูก็ท่า
เรื่องราวที่สับสน สอนคนให้เข้าใจ ร้อยเรียงหมื่นเหตุผล เรียนรู้ล้านความหมาย
และตอนนี้ กล้องอีกตัวหนึ่งมันก็พังไปแล้วครับผมต้องใช้ กล้องภาพนิ่งที่บันทึกด้วยระบบวิดีโอครับมาบันทึกให้คุณได้เห็นว่าทีมงานแต่ละคนไม่ไหวจริงๆ
เรื่องราวที่สับสน สอนคนให้เข้าใจ ร้อยเรียง
ตอนนี้กองคาราวานกำลังเดินทางกลับครับเพราะว่าไม่สามารถทนกับสภาพอากาศของเอเวอเรสต์ได้ครับที่-15 องศาเมื่อคืนนี้ ร่างกายก็เลย หมดสภาพไปหลายท่านครับ ตอนนี้ เรากำลังเดินทางกลับไปยังลาซาครับ